การทดลองนี้นะครับจะเป็นการทดลองเรื่องของการดูการต้านอนุมูลอิสระของตัวเปปไทด์ที่ได้จากยีสต์นะครับ จะขอแบ่งเป็น สอง คลิปนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างลึกนิดนึง เขาได้ทำการนำสารที่เป็นซูเปอร์ออกไซด์ซึ่งถือว่าเป็นอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์คืออะไรซูเปอร์ออกไซด์เนี่ยมันคืออนุมูลอิสระที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในธรรมชาติก็มีเช่น ควันบุหรี่รังสี ยู วี ควันรถยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับ พวกนี้เราจะเรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์ก็คือเป็นอนุมูลอิสระที่มีความเข้มข้นสูงมาก มันก็จะส่งผลให้ผิวหนังเกิดรอยย่นก่อนวัยอันควร เกิดริ้วรอยจุดด่างดำอะไรต่างๆนะครับ มาดูกราฟกัน กราฟนี้นะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ในแนวแกนตั้ง ถ้ายิ่งสูงสูงขึ้นไปเนี่ยก็แสดงว่าอนุมูลอิสระมีมาก ถ้ายิ่งต่ำลงอนุมูลอิสระก็มีน้อย กล่าวคือ เราต้องการให้กราฟมันต่ำๆลง อนุมูลอิสระมีน้อยก็แสดงว่าค่อนข้างดี ถ้ากราฟสูงขึ้นอนุมูลอิสระมีเยอะก็ไม่ค่อยดี โดยในวงรีสีแดงจะเห็นได้ว่ามันสูงสุดเลยใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าอนุมูลอิสระเยอะมาก ก็คือไม่มีการทำลายอนุมูลอิสระเลย ก็คือไม่ดีถูกไหม อันนั้นก็คือเขาไม่ได้ใส่ตัวเปปไทด์ที่ได้จากยีสต์ พอเขาเริ่มใส่เปปไทด์ที่ได้จากยีสต์ที่ความเข้มข้นน้อยอยู่ในวงรีสีแดง กราฟตกลงฮวบเลย แสดงว่ามีการต้านอนุมูลอิสระแล้ว อนุมูลอิสระเหลือน้อยลง แล้วพอทำการเพิ่มความเข้มข้นของตัวเปปไทด์ที่ได้จากยีสต์มากขึ้นเรื่อยๆ กราฟก็ยิ่งลดลงลดลงเรื่อยๆ แสดงว่าอนุมูลอิสระก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นจึงเป็นตัวบ่งบอกว่าเปปไทด์ที่ได้จากยีสต์มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ เพราะยิ่งความเข้มข้นสูงขึ้นอนุมูลอิสระก็ยิ่งเหลือน้อยลงถูกไหมครับ จากการทดลองนี้จึงสรุปได้เลยว่าเปปไทด์ที่ได้จากยีสต์มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ ก็คือมีความสามารถในการลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ ลดรอยจุดด่างดำได้อะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟต่อไปในคลิปต่อไปเนาะ